สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอแชร์เคล็ดลับความสวยนะคะเพราะกี้โดนชมมาตลอดเลยเรื่องผิวสวย แล้วก็หน้าเด็กตอนนี้อายุ 30 กว่าแล้วค่ะ มีเพื่อนๆนะคะ นึกว่ากี้อายุ 20 กว่าตลอดเลยปลื้มสุดๆ สาเหตุคือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ชุดรักษาหลุมสิวที่ไม่ได้ช่วยแค่รักษาหลุมสิวค่ะ ยังช่วยเติมเต็มคอลลาเจนอิลาสตินให้กับผิวด้วยนะคะ ป้องกันริ้วรอยก่อนวัย และทำให้ผิวหน้าเด้งใสค่ะ และที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ คือการโบกยาชาค่ะ ในชุดนะคะจะมีทุกอย่างให้พร้อมเลยนะคะ ทั้งตัวบำรุงตัวเข็มนะคะ แล้วก็ยาชานะคะ แล้วพอทายาชาเสร็จปุ๊บนะคะ กี้ก็จะเริ่มปิดไว้นะคะ ด้วยฟิล์มนะคะ เพื่อให้ยาชานั้นทำงานค่ะ แล้วก็รอไปเลย 30 นาที ระหว่างรอนะคะ กี้ก็ใช้ Ice Roller ของกี้นะคะ กิ้ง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 ช่วยให้ยาชานะคะ ซึมเข้าดีและนี่เป็นตัวเข็มของเราค่ะ คลิปนี้นะคะ บอกก่อนว่าไม่เหมาะกับคนโลกสวยนะคะ พวกโลกสวยเชิญหาหมอค่ะ หลังจากเช็ดยาชาออกนะคะ ก็จะเห็นผิวเลยสวยนะคะ ผิวสวยค่ะปลื้มมากนะคะ ก็ในคลิปนะคะ กี้ก็ถ่ายวิดีโอให้กับลูกค้ากี้ด้วยนะคะ ก็เลยอัดไปในเวลาเดียวกันค่ะ ทั้งดูแลผิวตัวเองแล้วก็ ใช้ The Pen เพิ่มไปนะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้ดูกันค่ะ นี่นะคะก็บอกเลยว่าเป็นเคล็ดลับความสวยจริงๆ เพราะว่าสมัยก่อนที่กี้อายุประมาณ 25-26 นะคะ เป็นตัวต้นเหตุนะคะของการเริ่มรักษาหลุมสิวครั้งแรกนะคะ ก็กี้เริ่มจากตรงนั้นนะคะ แล้วตอนนี้ผ่านมาแล้วเป็น 10 ปีเนาะ ปีหน้ากี้จะอายุ 35 แล้วนะคะ แต่ว่าผิวยังสวยอยู่ เพราะว่าเจ้าตัวนี้ล่ะคะ มันช่วยไปกระตุ้นคอลลาเจนเอลาสตินช่วยผลิตนะคะ แล้วก็ป้องกันริ้วรอยให้กับกี้ได้นะคะ กลายเป็นว่าตอนนี้กี้หน้าเด็กกว่าเพื่อนๆเลยนะคะ เพื่อนๆฝรั่งเนี่ยหน้าเหี่ยวกันแล้วนะคะ ริ้วรอยนะคะเต็มกันหน้าไปหมดเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่เห็นแล้วแบบอุ๊ยอยากจะทำบ้างจังแล้วไปซื้อของร้านอื่นไปซื้อตามเน็ตมานะคะ แล้วก็มาทำตามขอร้องนะคะว่าอย่าทำตามนะคะ วิดีโอนี้นะคะ การทำขอสงวนให้กับลูกค้าที่รักษาหลุมสิวด้วยกันเท่านั้นนะคะ เพราะว่าในคลิปวิดีโอนะคะ กี้ถ่ายซ้อนไปด้วยเพื่อจะให้ลูกค้าของกี้ได้ดูด้วยนะคะ แล้วก็เป็นการทำหน้าของตัวเองไปด้วยนะคะ รายละเอียดต่างๆกี้ไม่ได้บอกหมด ถ้าใครไปทำตามแบบมั่วๆใช้ผิดนะคะ ก็จะทำให้หน้าเกิดอันตรายได้นะคะ ยิ่งของปลอม ไม่แนะนำเลยค่ะ ไม่แคร์ละไปสวยกันต่อนะคะ กี้ใช้อยู่นะคะ คือ The Roller นะคะ เข็มอันนี้นะคะ ราคาตั้ง 2,000 บาทเลยค่ะ เคยเอามาแจกลูกค้าช่วงหนึ่ง ฮ่าขนหน้าแข้งร่วงค่ะ ก็ตอนนี้นะคะก็เป็น The Roller ธรรมดานะคะ แล้วก็ในคลิปวิดีโอนะคะ กี้ก็จะพูดไป พูดไป พูดไป เพราะว่ากี้ทำวิดีโอซ้อนนะคะ เพื่อให้ลูกค้ากี้ด้วยนะคะ ก็เลยมีการพูดในคลิปด้วยค่ะ กี้นะคะอยากจะบอกข้อดีนะคะของการรักษาหลุมสิวด้วยเข็มนะคะ มันทำให้ผิวเราค่ะ แข็งแรงขึ้น แล้วทุกเข็มที่ลงผิวนะคะ มันคือการสร้างรูขุมขนใหม่ เพื่อนๆรู้ไหมว่าสมัยก่อนอะถ้าใครเคยดูวิดีโอกี้สมัยก่อนเลยที่ยังเป็นวัยรุ่นนะคะ สิวเต็มหน้าเลย แล้วก็หลุมสิวคือแบบหน้าเคลอะมากนะคะถ่ายรูปอีกจ้าจ้าแล้วก็ตอนนั้นนะคะ มันมีผิวที่มันมากๆ กี้คิดว่าผิวมันเนี้ยเป็นกรรมพันธุ์จากคุณแม่เนาะ แต่พอกี้มารักษาหลุมสิวอะค่ะ อาการผิวมันที่กี้เคยเป็นสิวอุดตันที่ขึ้นบ่อยๆ มันหายไปเลย หายไปจากชีวิตเลยนะคะ ทุกวันนี้นะคะ กี้อยากมีผิวที่ปกติ ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนเป็นช่วงซัมเมอร์นะคะ หน้านะคะก็ไม่มันเยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วค่ะ มันไม่มีความเป็นสกปรกหรือเกลอะกังอะไรเลยนะคะ ถ่าย นางก็ทาครีมอยู่นะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงการเริ่มทาครีมบำรุงค่ะ มันก็ต้องถ่ายรูปหน่อยนะคะ ทาครีมต่อนะคะ ก็หลังจากที่เราทำหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาทาครีมบำรุงในชุดนะคะ ก็จะมีทั้งวิตามิน E นะคะไฮยาลูรอนครีมนะคะ ครีมทั้งหมดนี้นะคะ ถูกสร้างมาเพื่อการรักษาหลุมสิวโดยเฉพาะนะคะ เป็นของกี้เองนะคะ ไม่สามารถใช้ครีมตามท้องตลาดมาทาได้เพราะคนละสูตรกันจ้า และนี่ก็คือเคล็ดลับความสวยของกี้นะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน